อยากรวยต้องเลิกคิดแบบคนทั่วไป คือหนึ่งในแนวคิดสำคัญที่คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เข้าใจดี เพราะความรวยไม่ได้เกิดจากการเดินตามคนหมู่มาก แต่มักจะเกิดจากการคิดต่างและทำต่าง จากสิ่งที่คนทั่วไปทำกันโดยอัตโนมัติ เริ่มจากเข้าใจก่อนว่า คนทั่วไปคิดอย่างไร คนส่วนใหญ่มักถูกสอนให้อยู่ในกรอบที่ปลอดภัย เช่น เรียนให้จบ หางานดีๆทำ เก็บเงินไปเรื่อยๆ ถ้ามีหนี้ก็ใช้หนี้ไป จนกว่าจะพอมีเงินเก็บ ค่อยคิดเรื่องลงทุน ถ้าอยากรวยก็ต้องทำงานหนัก รับจ็อบเยอะๆ ใช้จ่ายอย่างประหยัดที่สุด เก็บออมเป็นเรื่องสำคัญ ฟังดูดีใช่ไหม แต่นี่คือระบบความคิดแบบเอาตัวรอด ไม่ใช่ระบบความคิดของคนที่ต้องการมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วคนรวยคิดต่างยังไง คนรวยคิดเรื่องการใช้เงินให้เงินทำงาน แทนที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆ พวกเขานำเงินไปลงทุน เช่น ซื้อสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ เช่น หุ้น อสังหา ธุรกิจ แทนที่จะรอให้เงินอยู่ในบัญชีเฉยๆ แล้วปลอดภัย พวกเขายอมเสี่ยงอย่างมีหลักการ เพื่อให้เงินงอกเงย ยกตัวอย่าง คนทั่วไปอาจเอาโบนัสไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ แต่คนรวยอาจนำโบนัสก้อนนั้นไปซื้อหุ้น หรือเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่สร้างรายได้ให้ตลอดชีวิต คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินตลอดไป เขาทำงานเพื่อสร้างระบบที่ทำงานแทนตัวเอง เช่น สร้างทีม สร้างระบบออนไลน์ สร้างธุรกิจที่รันได้แม้ไม่มีเขาอยู่ตรงนั้น เขาไม่ได้ทำงานแลกเงินทุกวัน เขาสร้างทรัพย์สินที่สร้างเงินให้เขา คนรวยให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงิน พวกเขารู้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะเงินหามาใหม่ได้ แต่เวลาไม่สามารถย้อนกลับได้ พวกเขาจึงลงทุนกับสิ่งที่ลดภาระ ใช้ระบบอัตโนมัติ ใช้คนเก่งมาช่วยงาน เพื่อให้ตัวเองได้เวลาคืนมา คนรวยไม่คิดว่าต้องประหยัด แต่คิดว่าต้องขยายรายได้ ในขณะที่คนทั่วไปมักคิดเรื่องประหยัด คนรวยจะคิดว่าจะหาเงินเพิ่มจากช่องทางไหนอีก ประหยัดมีเพดาน แต่รายได้ไม่มีเพดาน พวกเขาจึงมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ คนรวยไม่กลัวความล้มเหลว เพราะเขาเรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลย แต่คนรวยกลับมองว่า ทุกครั้งที่ล้มคือการเรียนรู้ที่มีมูลค่าสูง เขาใช้ความล้มเหลวเป็นครู และเดินหน้าต่อโดยเก่งขึ้น การเปลี่ยนวิธีคิดเท่ากับเปลี่ยนชีวิต คนทั่วไปอาจมองว่าทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที ทั้งที่พยายามมาตลอด แต่นั่นเพราะใช้วิธีเดิม คิดแบบเดิม การเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่แค่ทำให้หนักขึ้น แต่คือเปลี่ยนแนวทางการคิด และยอมปล่อยวิธีคิดเก่าๆ ที่เคยใช้มาตลอด ลองเปลี่ยนจากคำถามที่ว่าจะประหยัดยังไงดี เป็นจะเพิ่มรายได้จากสิ่งที่ชอบยังไงดี จะทำงานอะไรที่ได้เงินเดือนเยอะๆ เป็นจะสร้างระบบที่หาเงินให้เราแม้เรานอนหลับได้อย่างไร จะทำยังไงไม่ให้เสี่ยง เป็นจะบริหารความเสี่ยงอย่างไร ให้โอกาสรวยยังคงอยู่ สรุป คนรวยไม่คิดเหมือนคนทั่วไป เพราะเขาไม่ได้มองแค่ทางรอด เขามองไปไกลกว่านั้น เขาเห็นโอกาสในทุกวิกฤต เห็นต้นทุนในทุกความล้มเหลว และกล้าเลือกเส้นทางที่คนอื่นมองว่าบ้า แต่สุดท้ายคนพวกนี้แหละ ที่เป็นเจ้าของความฝัน ที่คนทั่วไปไม่กล้าเดินตาม ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม คุณจะได้ผลลัพธ์แบบเดิม แต่ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนความคิด คุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต เริ่มจากหยุดคิดแบบเดิม แล้วฝึกคิดให้เหมือนเศรษฐีแม้ตอนนี้ยังไม่มีเงินล้าน เพราะแนวคิดคือจุดเริ่มต้นของทรัพย์สินที่มองไม่เห็นที่สำคัญที่สุด ในชีวิตคนรวยทุกคน เนื้อหานี้จะเจาะลึกในระดับ พฤติกรรม ความเชื่อ และรูปแบบการใช้ชีวิตของคนทั่วไปและคนรวย เพื่อให้คุณเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน และนำไปปรับใช้ได้ทันที คนทั่วไปมองโลกแบบขาดแคลน ขณะที่คนรวยมองโลกแบบอุดมสมบูรณ์ คนทั่วไปมักจะมีความเชื่อฝังหัวว่า ของดีต้องแพง เงินมันหายาก หรือต้องมีเส้นถึงจะไปได้ไกล พวกเขามองว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของโชค หรือความพิเศษของคนบางกลุ่ม แต่คนรวยไม่คิดแบบนั้น คนรวยมองว่า โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส ถ้าเขายังไม่สำเร็จ แค่เพราะยังหาทางไม่เจอ ไม่ใช่เพราะโลกนี้มันขาดแคลน คนรวยรู้ว่า เงินมีอยู่รอบตัว ขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างคุณค่าอะไร เพื่อแลกกับมัน คนทั่วไปซื้อความพอใจทันที คนรวยซื้อผลตอบแทนในระยะยาว คนทั่วไปใช้เงินเพื่อบำบัดความเครียด เช่น ช้อปปิ้ง ฟุ่มเฟือย กินหรู ดูดี เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าในตอนนั้น ในขณะที่คนรวยเอาเงินไปลงทุนกับสิ่งที่ไม่สนุกทันที เช่น ซื้อคอร์สเรียน ลงทุนกับทีม ซื้อเครื่องมือสร้างระบบ หรือออมเพื่อลงทุนในระยะยาว ตัวอย่างเช่น คนทั่วไปได้เงินมาก้อนหนึ่ง จะเอาไปเที่ยวพักผ่อน คนรวยได้เงินมาก้อนหนึ่ง จะซื้อเครื่องมือเพิ่มรายได้ เช่น กล้องมาถ่ายคลิป ลงโฆษณา Facebook หรือจ้างผู้เชี่ยวชาญช่วยขยายแบรนด์ คนทั่วไปหลีกเลี่ยงความเสี่ยง คนรวย บริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด ความเสี่ยงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเสมอไป แต่มันคือสะพานที่เชื่อมไปสู่โอกาส คนทั่วไปไม่กล้าทำธุรกิจ ไม่กล้าลงทุน เพราะกลัวเสียเงิน แต่คนรวยศึกษา เตรียมตัว และกระจายความเสี่ยง เขาไม่กลัวเสีย เขากลัวไม่ได้ลอง เขาคิดว่า ถ้าผิดพลาดยังเรียนรู้ได้ แต่ถ้าไม่เริ่มเลย ไม่มีทางได้อะไรเลยแม้แต่น้อย คนทั่วไปหาเงินจากแรง คนรวย หาเงินจากการสร้างคุณค่าและระบบ คนทั่วไปหาเงินโดยใช้แรง ใช้เวลา ทำงานเท่าไหร่ได้เงินเท่านั้น แต่คนรวยสร้างคุณค่า และกลไกที่ทวีคูณรายได้ เช่น ทำคอนเทนต์ ทำคอร์ส ทำแฟรนไชส์ สร้างระบบที่ทำเงินได้ แม้เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสอนภาษาอังกฤษได้ อย่าสอนตัวต่อตัวอย่างเดียว ทำคอร์สออนไลน์ ทำคลิปฟรีบวกซื้อสินค้า ทำเพจให้คนติดตาม คุณจะทำงานหนึ่งครั้ง แต่ได้เงินตลอดชีวิต นี่คือแนวคิดของคนรวย คนทั่วไปโฟกัสที่งาน คนรวยโฟกัสที่ผลลัพธ์และการเติบโต คนทั่วไปพอใจแค่ว่า ฉันทำงานหนักแล้ว แต่คนรวยถามว่า สิ่งที่ฉันทำทำให้ฉันเติบโตไหม ทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายไหม คนรวยมองเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า ถ้าสิ่งใดไม่เพิ่มพูนทักษะ ไม่ขยายรายได้ ไม่ช่วยให้เข้าใกล้เป้าหมาย เขาจะหยุดทำ หรือจ้างคนมาทำแทนทันที เพราะเขารู้ว่า เวลาคือสินทรัพย์ที่ไม่สามารถซื้อคืนได้ คนทั่วไปหลงกับคำว่ามั่นคง คนรวย เข้าใจว่า ความมั่นคงคือการควบคุมรายได้ได้เอง งานประจำที่มั่นคงอาจไม่มั่นคงจริงในโลกวันนี้ เพราะคุณควบคุมไม่ได้เลยว่า จะถูกเลิกจ้างเมื่อไหร่ เงินเฟ้อขึ้นแค่ไหน หรือตลาดจะเปลี่ยนยังไง ยิ่งถ้าคุณมีภาระครอบครัวด้วย การมีรายได้จากหลายทาง นั่นคือความมั่นคงที่แท้จริง คนรวยจึงพัฒนาทักษะที่ทำให้เขาหาเงินได้เอง ไม่ต้องง้อบริษัท ไม่ต้องพึ่งนายจ้าง เขารู้ว่าการพึ่งพาตนเองคือความมั่นคงที่แท้จริง เขาสร้างหลายช่องทางรายได้ ให้เงินไหลเข้าได้ตลอดเวลา คนทั่วไปบริโภคความบันเทิง คนรวย เสพความรู้ เวลาว่างของคนทั่วไป มักหมดไปกับโซเชียล ดูซีรีส์ หรือเล่นเกม แต่คนรวยใช้เวลาว่างอ่านหนังสือ เรียนคอร์ส ฟังพอดแคสต์ ดู YouTube ที่ให้ความรู้ เพราะเขารู้ว่า ความรู้เท่ากับพลัง ความรู้ที่ได้สะสมทุกวันจะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีตัดสินใจ และในที่สุดก็เปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิต บทสรุปสุดท้ายที่อยากฝากไว้ คนรวยไม่ได้เกิดมาเก่งกว่าคุณ แต่เขาคิดต่างจากคุณ และสิ่งนั้นคือ ความได้เปรียบที่คุณก็เริ่มต้นได้ทันที เพียงเปลี่ยนวิธีคิด จงกล้าเลิกคิดแบบคนทั่วไป เพราะเส้นทางคนรวยไม่มีวันเดินอยู่ในทางเดียวกับฝูงชน เพราะถ้าคุณเดินตามฝูงชน คุณจะได้ผลลัพธ์เหมือนคนทั่วไป แต่ถ้าคุณกล้าคิดต่าง ทำต่าง และเชื่อในศักยภาพของตัวเอง คุณจะเป็นคนที่คนทั่วไปอยากเป็นในวันหนึ่ง หากคุณเริ่มต้นวันนี้ แม้เพียงทีละนิด ความมั่งคั่งก็จะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณ ทีละก้าว อย่างมั่นคง และยั่งยืน อยากรวยต้องเลิกคิดแบบคนทั่วไป ฉบับขยายลึกที่สุด ความจริงที่ต้องรู้ก่อน คนทั่วไปส่วนมากไม่ได้ขาดความขยัน แต่ขาดแนวคิดแบบคนที่เข้าใจเรื่องเงิน การทำงานหนักจึงไม่การันตีว่าคุณจะรวย เพราะคุณอาจจะวิ่งอยู่บนลู่วิ่งของความจน เหนื่อยแทบตายแต่ไปไม่ถึงไหน เพราะวิธีคิดยังเป็นแบบเดิม คนทั่วไปถูกฝังโปรแกรมในหัวแบบนี้ ทำงานหาเงินให้พอใช้ เดือนไหนเหลือก็เก็บ กลัวความเสี่ยงเลยไม่กล้าลงทุน คิดว่าเงินคือของคนรวย คนธรรมดาแค่พออยู่ได้ก็พอ ถ้าจะรวยต้องมีทุนเยอะหรือมีโชค ถ้าไม่มีหนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้ว ใช้จ่ายเพื่อความสุขเล็กๆทันที มากกว่ารอผลระยะยาว อายที่จะขาย อายที่จะโปรโมตตัวเอง รอให้พร้อมก่อน ค่อยเริ่ม สิ่งเหล่านี้แหละ คือกำแพงที่ขวางไม่ให้คนธรรมดาเข้าไปในโลกของความมั่งคั่ง แต่คนรวยเขาคิดแบบผู้สร้างเกม ไม่ใช่ผู้เล่นเกม เขาไม่ได้พยายามเล่นเกมชีวิตให้ดีที่สุด แต่เขาสร้างกฎใหม่ที่ทำให้เขาได้เปรียบ วิธีคิดของเขาไม่ใช่แค่ต่างเล็กน้อย แต่ต่างแบบกลับหัว เจาะลึกความคิดที่คนรวยใช้ แต่คนทั่วไปไม่กล้าใช้ เงินเป็นแค่ผลลัพธ์ไม่ใช่เป้าหมาย คนทั่วไปคิดว่าถ้ามีเงินเยอะๆ ชีวิตจะดี แต่คนรวยมองว่าถ้าสร้างคุณค่าเยอะๆ เงินจะมาเอง พวกเขาโฟกัสที่การสร้างระบบ การแก้ปัญหาให้คนจำนวนมาก การเพิ่มคุณค่าในตลาด เพราะรู้ว่าเงินคือรางวัลของคนที่แก้ปัญหาให้คนอื่นได้ดี ตัวอย่าง คนทั่วไปอาจเปิดร้านกาแฟ เพราะอยากมีร้านเป็นของตัวเอง คนรวยเปิดร้านกาแฟ เพราะเขารู้ว่าละแวกนั้นไม่มีร้านดีๆ และเขาจะครองตลาดได้ คนรวยไม่กลัวคำว่าไม่รู้หรือล้มเหลว คนทั่วไปมองว่าความผิดพลาดคือความอับอาย แต่คนรวยมองว่าความผิดพลาดคือต้นทุนการเรียนรู้ ยิ่งพลาดเร็ว ยิ่งเรียนรู้เร็ว ยิ่งเดินหน้าต่อเร็ว เขาไม่กลัวโดนปฏิเสธ เพราะรู้ว่าการโดนปฏิเสธคือบันไดที่ต้องเหยียบผ่านก่อนเจอความสำเร็จ คนรวยไม่ขออนุญาตสังคม คนทั่วไปรอให้คนอื่นยอมรับก่อนถึงกล้าลงมือทำ กลัวถูกหาว่าเพ้อเจ้อ show off ขายของมากเกินไป แต่คนรวยกล้าทำแม้ไม่มีใครเข้าใจ เพราะเขาไม่ต้องการคำอนุญาตเพื่อจะสำเร็จ เขารู้ว่าเสียงวิจารณ์ไม่มีผลต่อยอดขาย แต่เสียงเงียบจากการไม่กล้าทำอะไรเลยต่างหากที่ทำให้เขายังจน คนรวยเชื่อว่าทุกอย่างพัฒนาได้ คนทั่วไปมักพูดว่า ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ หรือมันไม่ใช่ทางของฉัน แต่คนรวยพูดว่า ตอนนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันเรียนรู้ได้ ความคิดแบบนี้เรียกว่า growth mindset มันเปิดประตูไปสู่ทุกโอกาส ทำให้พวกเขาลองในสิ่งใหม่ ลงมือแม้ไม่ชำนาญ และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในที่สุด คนรวยคิดในระดับ system และภาพใหญ่ คนทั่วไปสนใจแค่ทำวันนี้ให้เสร็จ แต่คนรวยสนใจว่าวันนี้จะต่อยอดอะไรได้ในระยะยาว เขาไม่ได้แค่ถามว่าจะขายอะไรดี แต่ถามว่าจะสร้างแบรนด์ สร้างสินทรัพย์ สร้างสายงานที่โตเองได้อย่างไร เขาสนใจระบบขายอัตโนมัติ ทีมงานที่ขยายได้ และเครือข่ายที่ช่วยทำเงินต่อเนื่อง ตัวอย่างความต่างแบบเห็นภาพ หัวข้อ คนทั่วไป คนรวย เวลา ขายเวลาเป็นชั่วโมง ใช้เวลาเพื่อสร้างระบบหรือสินทรัพย์ เงิน ใช้เงินซื้อของ ใช้เงินสร้างรายได้ ความกลัว กลัวผิดพลาดเลยไม่เริ่ม กลัวไม่เริ่มมากกว่า ความสุข เสพความสุขทันที สร้างความสุขระยะยาวจากอิสรภาพ คำวิจารณ์ หยุดทำเพราะโดนดูถูก ทำต่อเพราะรู้ว่ากำลังโดนสังเกต สรุปจบแบบคนรวยคิด คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ แต่คุณต้องปลดล็อกวิธีคิดแบบเดิม คนทั่วไปเชื่อในสิ่งที่ตนถูกสอน คนรวยเชื่อในสิ่งที่ตนทดลองเอง ถ้าคุณยังคิดแบบเดิม ชีวิตคุณจะยังเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณกล้าเลิกคิดแบบคนทั่วไป คุณจะเห็นโอกาสที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และวันหนึ่ง คนทั่วไปจะถามคุณว่า คุณทำยังไงถึงมาถึงตรงนี้
ความลับที่คนรวยรู้ แต่คนทั่วไปไม่เคยเข้าใจ คนทั่วไปเรียนเพื่อจบ แต่คนรวยเรียนเพื่อใช้ คนทั่วไปเรียนตามระบบ เป้าหมายคือได้ปริญญาจบมาแล้วหางานทำ แต่คนรวยเรียนแบบตั้งคำถามว่า สิ่งที่เรียนจะใช้หาเงินได้อย่างไร จะนำไปต่อยอดได้ไหม จะใช้แก้ปัญหาให้ใครได้บ้าง เขาไม่ได้สนแค่ความรู้ในห้องเรียน แต่สนใจทักษะในโลกจริง เช่นการขาย การเจรจา การอ่านเกมตลาด คนทั่วไปอาจเรียนดี แต่ไม่เคยฝึกใช้ความรู้เพื่อหาเงินจริง คนทั่วไปหาเงินเพื่อใช้ แต่คนรวยหาเงินเพื่อสร้างเงินเพิ่ม คนทั่วไปได้เงินมา ใช้ไปกับของที่หมดค่า เช่น โทรศัพท์ใหม่ กินหรู เสื้อผ้า คนรวยได้เงินมา ใช้ซื้อทรัพย์สินที่จะผลิตรายได้ให้เขาในอนาคต เช่น ธุรกิจ หุ้น อสังหา เครื่องมือทำเงิน คนรวยเข้าใจว่า เงินเป็นพลังที่ต้องทำให้มันทำงานต่อ ถ้าคุณปล่อยให้มันนอนอยู่ในบัญชี มันจะถูกเงินเฟ้อกัดกร่อนจนหมดค่า คนทั่วไปหนีความเสี่ยง แต่คนรวยเข้าใจความเสี่ยงและบริหารมัน คนทั่วไปคิดว่า ความเสี่ยงคือศัตรู คนรวยคิดว่า ความเสี่ยงคือครู พวกเขารู้ว่าไม่มีความสำเร็จไหน ที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากลัวจนไม่เริ่ม ก็แปลว่า คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่ออกสตาร์ท คนรวยเรียนรู้วิธี บริหารความเสี่ยง เช่น ทดลองเล็กๆ ก่อนลงสนามใหญ่ ทำแผนสำรอง กระจายแหล่งรายได้ เขาไม่ใช่คนบ้าเสี่ยง แต่เขาคือคนที่กล้าเข้าใจความเสี่ยง คนทั่วไปติดกับภาพลวงของความมั่นคง แต่คนรวยสร้างความมั่นคงของตัวเอง มั่นคงแบบคนทั่วไปคือ มีงานประจำ เงินเดือนประจำ แต่คนรวยไม่ฝากชีวิตไว้กับแหล่งรายได้เดียว เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรมั่นคงจริง ถ้าไม่ได้ควบคุมมันเอง คนรวยสร้างความมั่นคงจาก รายได้หลายช่องทาง ระบบที่ทำงานแทน แบรนด์ส่วนตัว ความรู้และเครือข่ายที่ยืดหยุ่น คนทั่วไปกลัวโดนตัดสิน แต่คนรวยรู้ว่า โลกนี้มีแต่การตลาด คนทั่วไปไม่กล้าโพสต์ขายของ เพราะกลัวเพื่อนล้อ คนทั่วไปไม่กล้าอัดคลิป เพราะกลัวโดนด่า คนรวยกลับคิดว่า ถ้าไม่ทำให้คนเห็น ก็ไม่มีทางได้เงิน ในยุคนี้ ใครกล้าขายตัวตนอย่างมีคุณค่า คือใครควบคุมเกมเศรษฐกิจ คนรวยไม่กลัวคำว่าขายเกินไป เขากลัวแค่ ไม่มีใครเห็น เพราะมองว่าคุณค่าที่เขาสร้าง สมควรถูกส่งต่อ คนทั่วไปแยกเงินกับชีวิตออกจากกัน แต่คนรวยรู้ว่า เงินสะท้อนตัวตน คนทั่วไปทำงานเพราะต้องทำ คนรวยเลือกงานหรือสร้างธุรกิจที่ต่อยอดสิ่งที่เป็นเขา เพราะพวกเขารู้ว่า การใช้ชีวิตตรงกับตัวตน คือความสำเร็จที่ยั่งยืน เขาไม่เสียเวลาทำอะไรที่ฝืนตัวเอง แต่เลือกสร้างงานจากสิ่งที่รัก แล้วพัฒนาทักษะจนกลายเป็นมืออาชีพ ผลลัพธ์คือทำสิ่งที่ชอบ แล้วได้เงิน ใช้ชีวิตในแบบที่ควบคุมได้ คนทั่วไปมองแค่พรุ่งนี้ แต่คนรวยมองไกลถึงสิบปีข้างหน้า คนทั่วไปคิดว่า เดือนนี้จะพอไหม แต่คนรวยถามว่า ปีนี้จะวางรากฐานอะไร และอีก ห้าถึงสิบ ปี ฉันอยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้น คนรวยไม่เสียเวลากับของเล่นเล็กๆ แต่ใช้พลังทั้งหมดไปกับการสร้างสินทรัพย์ เครือข่าย ภาพลักษณ์ โอกาส คนทั่วไปคิดแค่ว่า ต้องทำงานดี แต่คนรวยถามว่าทำยังไงให้มีคนอยากจ้างเราในราคาแพง นี่คือจุดที่คนรวยเข้าใจว่า รายได้ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของทักษะ การวางตัวในตลาด การเป็นที่ต้องการของผู้คน ไม่ใช่แค่ทำงานหนัก แต่ต้องรู้ว่าอยู่ตรงไหนถึงจะคุ้มที่สุด พวกเขาไม่ขายเวลา พวกเขาขายคุณค่า และเมื่อคุณค่ามากขึ้น รายได้ก็มากขึ้นแบบไม่ต้องเร่งเหนื่อย สรุปแนวคิดสุดท้ายแบบคนรวยคิด คนทั่วไปเชื่อว่า ต้องมีเงินก่อนถึงจะเริ่ม แต่คนรวยรู้ว่า เริ่มก่อนแล้วเงินจะตามมา เพราะการรวยไม่ใช่ผลของโชค แต่มันคือผลของการคิดในระดับที่สูงกว่าคนทั่วไป เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณจะเปลี่ยนการกระทำ และเมื่อการกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ก็เปลี่ยนตาม ข้อความจบทรงพลัง คนทั่วไปใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอด แต่คนรวยใช้ชีวิตเพื่อสร้างตำนานของตัวเอง ถ้าคุณกล้าเลิกคิดแบบเดิม กล้าเดินทางที่คนไม่กล้าเดิน คุณจะพบว่า ความรวยไม่ได้ไกลอย่างที่คิด มันอยู่ตรงปลายความกล้าครั้งแรกนั่นเอง
พลังค่า อยากรวยต้องเลิกคิดแบบคนทั่วไป ฉบับลึกระดับจิตวิทยา พฤติกรรม กลยุทธ์ชีวิต คนทั่วไปใช้ชีวิตแบบ วันต่อวัน แต่คนรวยวางแผนชีวิตแบบ เวลาเป็นทุน คนทั่วไปใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงกับสิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น เช่น เลื่อนโซเชียลแบบไม่มีเป้าหมาย เสพข่าวที่ทำให้รู้สึกหมดพลัง เมาท์มอยเรื่องดราม่าที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง ในขณะที่คนรวย ใช้เวลาอ่านสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจได้ดีขึ้น วางแผนล่วงหน้า หก เดือน หนึ่ง ปี ห้า ปี ใช้เวลาเล็กๆทำสิ่งที่สะสมผลยิ่งใหญ่ เช่น สร้างเพจ สร้างทีม ฝึกทักษะใหม่ เวลาไม่ใช่สิ่งที่ใช้ไป แต่คือสิ่งที่ลงทุนได้ คนรวยทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้ง และไม่ยอมให้เวลาไหลออกไปฟรีๆ เป้าหมาย คนทั่วไปตั้งเป้าแค่ พออยู่ได้ แต่คนรวยตั้งเป้าแบบ เปลี่ยนโลกของตัวเอง คนทั่วไปตั้งเป้าแบบ ขอแค่พอจ่ายค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนก็พอ อยากมีรถ อยากมีบ้าน ซึ่งทั้งหมดคือการตั้งเป้าแบบตั้งรับ แต่คนรวยตั้งเป้าแบบ ฉันอยากมีรายได้ที่ไม่ต้องทำงานทุกวัน ฉันอยากสร้างธุรกิจที่อยู่ได้โดยไม่มีฉัน ฉันอยากมีเวทีให้ความรู้คนอื่น ซึ่งทั้งหมดคือเป้าหมายเชิงระบบ เชิงผลกระทบ เชิงอิสรภาพ การตั้งเป้าหมายแบบคนรวย ไม่ใช่แค่คิดใหญ่ แต่คือการคิดลึกว่าเป้าหมายนั้นจะสร้างผลต่อชีวิตและคนรอบข้างยังไง คนทั่วไปฟังเพื่อเถียงหรือเห็นด้วย แต่คนรวยฟังเพื่อเข้าใจและต่อยอด ในวงสนทนา คนทั่วไปอยากชนะการถกเถียง แต่อย่าลืมว่าการเถียงไม่ทำให้เงินเข้า คนรวยจึงฟังเพื่อหาจุดเชื่อมโยง หาข้อมูลที่ใช้ได้ หาความรู้ที่เอาไปต่อยอดได้จริง เขาฟังเพื่อเก็บ ไม่ใช่ฟังเพื่อแย่ง เพราะเขาเข้าใจว่าถ้ารู้จักฟังมากพอ โลกจะบอกเขาว่าควรทำอะไรต่อ คนทั่วไปอยู่กับคนที่คุ้นเคย คนรวยอยู่กับคนที่ช่วยให้โต คนทั่วไปคบเพื่อนจากความสนิท ความบันเทิง ความสบายใจ แต่คนรวยคบคนจากคุณภาพของบทสนทนา และผลกระทบต่อชีวิต เขาเลือกอยู่ในวงที่คุยเรื่องโอกาส ไม่ใช่แค่ดราม่า เขาอยู่กับคนที่กระตุ้นให้คิดใหญ่ ไม่ใช่คนที่คอยบ่นโชคชะตา เขารู้ว่าเครือข่ายเท่ากับเงิน และคำแนะนำผิดๆคือต้นทุนชีวิต คนทั่วไปอยากได้สูตรสำเร็จ แต่คนรวยมองหาหลักคิด กลไก ระบบ คนทั่วไปอยากรู้ว่าทำอะไรถึงจะรวย แต่คนรวยถามว่า ต้องคิดแบบไหนถึงจะตัดสินใจถูกในระยะยาว คนทั่วไปชอบคอร์สหนึ่ง สอง สามสำเร็จแน่ แต่คนรวยจะถามว่า เบื้องหลังสูตรนั้นคืออะไร กลไกตลาดเปลี่ยนไปยังไง เขาไม่เอาแค่สูตร เขาเอาแนวคิดไปปรับใช้ในหลายสถานการณ์ เพราะเขาไม่ได้อยากแค่รวยครั้งเดียว แต่รวยซ้ำได้ ต้องใช้ความเข้าใจเชิงลึก ไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จตื้นๆ คนทั่วไปใช้เงินแบบจ่ายเพื่อจบ แต่คนรวยใช้เงินแบบจ่ายเพื่องอก คนทั่วไปซื้อของเพราะมันลดราคา หรือดูคุ้ม คนรวยซื้อของเพราะมันคือการลงทุนในอนาคต ตัวอย่างง่ายๆ คนทั่วไปซื้อเสื้อผ้าเยอะมาก เพราะคิดว่าต้องดูดี คนรวยอาจซื้อเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุดที่ดูดีจริง ใช้ได้นาน แล้วเอาเงินที่เหลือไปซื้อคอร์สเพิ่มทักษะ ทุกการใช้เงินของเขาต้องมีคำถามเสมอว่า สิ่งนี้จะคืนทุนฉันในรูปแบบใด คนทั่วไปทำงานแลกเงิน คนรวยสร้างทรัพย์สินให้เงินไหลซ้ำ คนทั่วไปตื่นเช้าเพื่อทำงาน แลกแรงเพื่อเงิน แต่คนรวยตื่นเช้าเพื่อจัดการทีม บริหารระบบ สร้างอะไรบางอย่างที่ทำเงินให้เขาแม้เขานอนอยู่ เขาทำเพจ เขียนบทความ ปล่อยวิดีโอ ทำสินค้าดิจิทัล สิ่งเหล่านี้คือสินทรัพย์แบบดิจิทัลที่ทำงานแทนตัวเขา เขาไม่หยุดที่การทำงาน แต่สร้างบางอย่างที่อยู่ได้แม้ไม่มีเขา คนทั่วไปใช้ความกลัวในการตัดสินใจ คนรวยใช้ความเข้าใจในการวางแผน คนทั่วไปคิดว่า กลัวล้มเหลว กลัวไม่มีเงิน กลัวถูกหลอก คนรวยก็กลัว แต่เขาเอาความกลัวมาแปลเป็นพลังวิเคราะห์ เขาไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่ใช้ความรู้และข้อมูลเพื่อเปลี่ยนความกลัวเป็นแผนสำรอง เขาคิดเผื่อเรื่องแย่ และวางระบบให้รอดได้แม้วันเลวร้าย สรุป เพิ่มพลังความคิดแบบมหาเศรษฐี ความรวยไม่ใช่จุดหมาย แต่คือผลลัพธ์ของการคิดเป็น มองลึก วางระบบ และลงมืออย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณยังคิดแบบคนทั่วไป คุณจะได้ชีวิตแบบคนทั่วไป แต่ถ้าคุณกล้าปรับวิธีคิดแม้ทีละเล็กทีละน้อย คุณจะเข้าใกล้ความมั่งคั่งทุกวันที่คุณตื่น ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ